สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนครับ ครูชื่อครูสุริยัณห์เทพเฉลิม ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนเมืองสมุทรสงคราม ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทางโรงเรียนได้มีมาตรการในการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ เพื่อให้นักเรียนได้รับชมศึกษาอยู่ที่บ้าน เนื่องจากเรายังไม่สามารถเปิดเรียนได้ตามปกตินะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องรู้เท่าทันข้อมูลข่าวสารและเหตุการณ์ปัจจุบัน ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของประชาชนคนไทยทุกภาคส่วน และทางภาครัฐบาล มีนโยบายมาตรการในการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบอย่างไรบ้าง ดังนั้นนักเรียนจำเป็นจะต้องติดตามข้อมูลข่าวสารและเหตุการณ์ปัจจุบัน ทางสื่อแหล่งการเรียนรู้ต่างๆ และทั้งนี้ทั้งนั้นการรับชมข้อมูลข่าวสารต่างๆ นักเรียนจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลข่าวสาร ต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่า ข้อมูลใดเป็นข้อมูลจริง และข้อมูลใดเป็นข้อมูลเท็จ เรามาเข้าสู่บทเรียนกันนะครับ แหล่งข้อมูลข่าวสารและเหตุการณ์นะครับ การดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมปัจจุบัน เราจำเป็นจะต้องรับทราบข้อมูลข่าวสารและเหตุการณ์ต่างๆอยู่เสมอ เพื่อให้ทันต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งในปัจจุบันเทคโนโลยีมีความเจริญสูง ข้อมูลข่าวสารจึงสามารถถ่ายทอดถึงกันได้อย่างรวดเร็ว ถึงแม้เราจะอยู่ห่างไกลกันจนมีคำกล่าวที่ว่า โลกไร้พรมแดนด้านข้อมูลข่าวสาร แต่พวกเราทุกคนครับล้วนแล้วแต่ชำนาญด้านโซเชียลเน็ตเวิร์ก เพราะว่าเราเล่น Facebook เล่น ไลน์ ต้องการทราบข้อมูลข่าวสารอะไร เราก็เข้าไปดูใน YouTube นะครับ เราจึงสามารถรู้ข่าวสารได้ทุกอย่าง จึงเป็นเรื่องง่ายสำหรับพวกเรานะครับแหล่งข้อมูลข่าวสารและเหตุการณ์นะครับ ที่ทำเป็นสีสามข้อนี้ อันที่หนึ่งนะครับเป็นข้อมูล หมายถึงข้อเท็จจริง หรือว่าสิ่งที่ยอมรับว่าเป็นข้อเท็จจริง ส่วนข่าวสารหมายถึงคำบอกเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ตลอดจนเรื่องราวที่สำคัญน่าสนใจ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ เป็นเหตุการณ์หมายถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง อาจจะมีความสำคัญหรือไม่มีความสำคัญก็ได้ ขึ้นอยู่กับผู้ที่นำมาเล่าให้เราฟัง หรือแหล่งข้อมูลที่เรากำลังศึกษาค้นคว้าอยู่ อาจจะมีทั้งข่าวจริงและข่าวปลอม อันนี้เราต้องวิเคราะห์ให้ได้นะครับว่ามีหลักฐานมีที่มาอย่างไร ข้อมูลข่าวสารและเหตุการณ์ต่างๆที่มีที่มาดังนี้นะครับ หนึ่ง สถานการณ์จริง เป็นสิ่งที่เราพบเจอในการดำเนินชีวิตประจำวันอยู่รอบตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เราพบเห็น การพบปะพูดคุยกับบุคคล การทำกิจกรรมต่างๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ช่วยสร้างประสบการณ์ให้แก่เรา และสามารถนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ต่อไป วิทยุนะครับ วิทยุเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสารที่มีความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นรายงานข่าว รายงานสภาพการจราจร การแจ้งขอความช่วยเหลือฉุกเฉิน รายงานสารคดี ถือเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสารช่องทางหนึ่งที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายและมีความสะดวกรวดเร็ว ทุกวันนี้เราจะเห็นได้จากเจ้าหน้าที่ตำรวจ ยามที่รักษาความปลอดภัย เจ้าเจ้าหน้าที่มูลนิธิที่แจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายนะครับ สามารถแจ้งได้ทันท่วงทีนะครับ โดยเฉพาะข้อมูลข่าวสารจากวิทยุนะคลื่น เอฟ เอ็ม คลื่น เอ เอ็ม ต่างๆที่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารต่างๆให้เราทราบโดยทั่วกันนะครับโทรทัศน์นะครับ เป็นสื่อที่มีความสำคัญ และได้เข้ามามีบทบาทต่อการดำเนินชีวิตของเรา ซึ่งในปัจจุบันสถานีโทรทัศน์หลายช่องต่างผลิตรายการโทรทัศน์ที่นำเสนอข้อมูลข่าวสาร และเหตุการณ์ต่างๆอย่างน่าสนใจมีความรวดเร็วและทันต่อเหตุการณ์ แน่นอนนะครับว่าทุกบ้านจะต้องมีทีวีดิจิตอลนะครับ ให้เราสามารถรับชมข่าวสารเหตุการณ์ปัจจุบันได้หลากหลายนะครับ ทั้งข่าวภาคเช้า ภาคเที่ยง ภาคค่ำ และละครทีวีให้เราได้รับชมกันอย่างทั่วหน้านะครับ อย่างมีความสุขข่าวจากหนังสือพิมพ์ วารสาร และเอกสารนะครับ เป็นข่าวที่เราได้รับจากการอ่าน ซึ่งเป็นการถ่ายทอดข่าวจากนักข่าวหรือผู้เขียน ดังนั้นเราจึงควรตรวจสอบข่าวจากแหล่งข่าวอื่นๆ หรือตรวจสอบจากหนังสือพิมพ์หลายๆฉบับ ข่าวสารจากหนังสือพิมพ์ วารสาร และเอกสารเป็นข่าวที่สามารถตัดหรือเก็บรวบรวมเอาไว้เพื่อศึกษาต่อไปได้นะครับ หนังสือพิมพ์เก่าๆจะมีประโยชน์กับเรามากนะครับ ต่อเมื่อเวลาที่เราต้องการทราบข่าวสารหรือเหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้วนะครับ เราสามารถตัดหรือเก็บนะครับ รวบรวมข่าวสารที่สำคัญเอาไว้ได้ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ในเวลาที่เราต้องการทราบข่าวสารนั้นนะครับ โซเชียลมีเดีย ระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเข้ามามีบทบาทอย่างมากในการติดต่อสื่อสาร รวมถึงเป็นช่องทางในการเผยแพร่ข้อมูล ข่าวสาร และเหตุการณ์ต่างๆ ที่คนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ อีเมล ไลน์ หรือ เฟซบุ๊ก เป็นโซเชียลมีเดียที่คนจำนวนมากให้ความสนใจ เพราะมีข่าวสารข้อมูลและเหตุการณ์ต่างๆ ให้ติดตามกันอย่างมากมาย โดยเฉพาะนักเรียนส่วนใหญ่นะครับ จะมี เฟซบุ๊ก มี ไลน์ เอาไว้ติดต่อแชทกับเพื่อนๆ หรือติดตามข่าวสารมากมายนะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลายในขณะนี้จดหมายเหตุ เป็นการบันทึกหรือรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ณ ช่วงเวลาหนึ่งๆ โดยผู้ที่ทำการบันทึกอาจเป็นส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ หรือบุคคลทั่วไปก็ได้ จดหมายเหตุเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสารที่มีคุณค่าและเป็นประโยชน์ทางการศึกษาของคนรุ่นหลัง คนรุ่นหลังก็หมายความว่าพวกเราเป็นคนรุ่นหลัง ที่สามารถรู้ข่าวสารเหตุการณ์ของคนรุ่นเก่าในอดีต เพราะว่าคนรุ่นเก่าในอดีตจดบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นข้อมูลเอาไว้นะครับ ให้พวกเราคนรุ่นหลังได้รับทราบข้อมูลข่าวสารในอดีต จึงเป็นที่มาของคำว่าจดหมายเหตุครับ ประโยชน์จากการติดตามข้อมูลข่าวสารและเหตุการณ์ต่างๆ หนึ่ง ทำให้เราทราบถึงความเคลื่อนไหวของเหตุการณ์หรือสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น สอง ช่วยในการตัดสินใจอย่างถูกต้อง สาม ทำให้ได้ข้อคิดที่ดีในการปลูกฝังเยาวชนด้านคุณธรรมจริยธรรม สี่ ทำให้มีความรอบรู้ในสิ่งที่มีคุณค่าทางด้านต่างๆรอบโลก ห้า ทำให้ทราบความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของโลก และรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงที่เป็นประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ แน่นอนที่สุดครับ เราจะต้องทราบข้อมูลข่าวสารในยุคปัจจุบันนะครับว่าโลกของเราทุกวันนี้ไปถึงไหน มีเหตุการณ์ มีสถานการณ์อะไรที่ เป็นประโยชน์หรือว่าเป็นเหตุด่วนเหตุร้ายหรือเป็นสิ่งที่ควรพัฒนาเป็นสิ่งที่ควรปรับปรุงหรือเป็นสิ่งที่เราควรจะรู้เพื่อแก้ไขในสถานการณ์นั้นๆนะครับจึงเป็นประโยชน์กับเรามากๆหลังจากที่เราได้เรียนรู้ถึงประโยชน์ของการรับข้อมูลข่าวสารกันไปแล้วเราควรมารู้หลักการเลือกรับข้อมูลข่าวสารต่างๆ หนึ่ง ข้อมูลข่าวสารต้องเป็นปัจจุบันและทันสมัย สอง เลือกรับข้อมูลข่าวสารจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ สาม ศึกษาข้อมูลข่าวสารเรื่องเดียวกันจากหลายๆแหล่ง สี่ เลือกใช้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตหลังจากที่เราได้เรียนรู้วิธีการศึกษาข้อมูลข่าวสารเหตุการณ์ปัจจุบันกันแล้ว เรามาทำกิจกรรมท้ายบทเรียนกันนะครับ กิจกรรมท้ายบทเรียนของครูมีห้าข้อ ตามคำชี้แจงนะครับ ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ลงในกระดาษ เอ สี่ ที่ครูแจกให้นะครับ ข้อที่หนึ่งถามว่านักเรียนจะศึกษาข้อมูลข่าวสารในปัจจุบันจากแหล่งข้อมูลใดได้บ้างนะครับ จากทางโทรทัศน์ ทางโซเชียลมีเดีย ทางวิทยุ ทางหนังสือพิมพ์นะครับ หรือทางไลน์ทาง เฟซบุ๊ก อะไรก็แล้วแต่นะครับ เขียนใส่กระดาษแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในไลน์นะครับ ข้อที่สอง สถานการณ์ปัจจุบันระหว่างวันที่สี่ ถึงวันที่แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีข่าวสารเรื่องใดบ้างที่น่าสนใจ เพราะเหตุใด จงยกตัวอย่างมาสองข่าว อย่างเช่น สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า หรือเรื่องการคลี่คลายคดีของน้องชมพู่นะครับ ตอนนี้ลุงพลกำลังดังนะครับ กำลังเป็นข่าว ข้อที่สาม ในปัจจุบันประเทศไทยมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า กี่สายพันธุ์อะไรบ้างนะครับ โดยเฉพาะสายพันธุ์อินเดียกำลังมาแรงนะครับ มีกี่สายพันธุ์ก็ให้นักเรียนไปค้นคว้านะครับ แล้วก็เขียนตอบคำถามแล้วก็ส่งคุณครูนะครับ ข้อที่สี่ วัคซีนที่นำเข้ามาฉีดให้แก่ประชาชนในประเทศไทย ในปัจจุบันมีชื่อเรียกกันว่าอะไรบ้างนะครับนะไม่ว่าจะเป็นซิโนแวค แอสตราเซเนกา ไฟเซอร์ ซิโนฟาร์ม หรือจะมีมากกว่านั้นนะครับ ก็ต้องศึกษานะครับจากทีวีดิจิตอลนะครับ ระหว่างวันที่ สี่ ถึงวันที่ แปด มิถุนายนนะครับ ได้ข้อมูลข่าวสารอย่างไรก็ให้ตอบนะครับเขียนใส่ในกระดาษ แล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูนะครับ จะส่งในไลน์กลุ่มหรือไลน์ส่วนตัวก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกของนักเรียน ข้อที่ห้า ข้อสุดท้ายนะครับ ให้นักเรียนยกตัวอย่างข่าวที่เกี่ยวกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า ที่น่าเชื่อถือได้ และตัวอย่างข่าว และยกตัวอย่างข่าวที่ไม่น่าเชื่อถือได้ ยกตัวอย่างมาอย่างละหนึ่งข่าวนะครับ ข่าวที่น่าเชื่อถือได้นะ อย่างเช่นอะไรล่ะ การฉีดวัคซีนนะครับ สามารถทำให้ภูมิต้านทานในการป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนาได้นะครับนะข่าวที่ไม่น่าเชื่อถือก็อย่างเช่น การฉีดวัคซีนทำให้เสียชีวิตได้ทันทีอะไรประมาณนี้นะครับ ให้นักเรียนศึกษาข้อมูลจากทีวีดิจิตอลทางโซเชียลมีเดียนะครับ ทางวิทยุหรือทางหนังสือพิมพ์นะข่าวภาคเช้าภาคเที่ยงหรือภาคค่ำนะครับ เสร็จแล้วก็อย่าลืมนะครับ เขียนเสร็จแล้วก็ให้ส่งภายในวันที่ที่เจ็ดที่แปดนะครับ มิถุนายนนะเพราะว่าวันที่สิบเอ็ดครูจะทำคลิปสอนนักเรียนต่อไปครับ นี่เป็นตัวอย่างการทำกิจกรรมท้ายบทเรียนนะครับ นักเรียนจะเขียนใส่กระดาษ เอ สี่ หรือกระดาษที่มีลายเส้น หรือกระดาษว่างๆที่ครูแจกให้ก็ได้นะครับ หรือจะเขียนใส่สมุด แล้วถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มก็ได้นะครับ เอาที่นักเรียนสบายใจนะครับทำในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ ส่วนข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้าจะได้กี่บรรทัด แล้วแต่ข้อมูลข่าวสารที่นักเรียนค้นคว้าหามาได้นะครับ อันนี้ไม่บังคับนะครับสำหรับบทเรียนออนไลน์วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ